สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บุ๋มฟาดคนวิจารณ์รอรับหมายศาลได้เลย หลังจากที่พิธีกรคนดังบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีได้เผยข่าวดีแต่งงานกับแฟนหนุ่มก็อต อธิป อนันทวรรณเรียบร้อยแล้วโดยเป็นการจัดภายในครอบครัวไม่ได้บอกใครแฟนๆต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเธอเป็นจำนวนมากล่าสุดบุ๋มได้เผยเหตุผลที่ไม่บอกใครเรื่องแต่งงานพร้อมแคปข้อความของชาวเน็ตบางส่วนที่คอมเมนต์พาดพิงถึงเธอในทางเสียหายระบุว่าที่ผ่านมาไม่บอกใครเรื่องแต่งงานก็เพราะมันมีคนแบบนี้คิดแต่เรื่องต่ำๆดูถูกคนอื่นแบบง่ายๆแล้วอีกอย่างพี่เขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิงที่ควรจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเราสองคนก็ผู้ใหญ่กันมากแล้วมีลูกหลายคนจะตัดสินใจอะไรคิดกันเยอะค่ะเม้นอะไรดูตังในกระเป๋ากันหน่อยเนอะบุ๋มใจดีกับคนลำบากแต่ใจร้ายกับคนเลวๆนะคะพร้อมกันนี้บุ๋มยังเผยด้วยว่าพร้อมดำเนินคดีกับคนที่มาคอมเมนต์ดังกล่าวบอกรอหมายศาลได้เลยโดยระบุว่าเรียนทั้ง3ท่านนะคะเราแต่งงานกันมาเกือบ2ปีละจะท้องหรือไม่ท้องไม่มีคำว่าพลาดสำหรับรุ่นนี้นะคะอายุขนาดนี้ลูกจริง4ลูกบุญธรรม9จะมีอีกก็เลี้ยงได้สบายค่ะสำหรับคุณเบสรัตาพรเอาหมายศาลไปฝากที่อาสยามก็คงเจอตัวละเนอะทั้งนี้บุ๋มได้ตอบกลับข้อความที่คนสงสัยว่าลูกสี่ยังไงพิมพ์ผิดไหมแม่มีอันดามันคนเดียวโดยเธอตอบกลับไปว่าของแฟนอีก3ไงซึ่งก็มีคนในวงการเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิดีเจต้นหอมบอกว่าเอาเงินนะแม่ไม่รับกระเช้าซึ่งผมก็ได้เข้ามาตอบกลับว่ากระเช้าเยอะแล้วส่วนดีเจบุ๊กโกะบอกด้วยว่าเอาให้ถึงที่สุดแม่ต้องห้ามใจอ่อนแบบเคยนะแม่เงินเท่านั้นนะแม่ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ